สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดกาญจนบุรี คณะทีมงานของเราโดยเฉพาะท่านเสี่ยแทนและคุณอุทธรเผ่าสมบูรณ์และก็ท่านสจสุเทพจำนง พร้อมเดินทางเพื่อจะไปดูงานกันที่ฝั่งเมียนมาหรือเขาเรียกว่าบ่อนคาสิโนที่พุน้ำร้อน เราเดินทางไปเส้นทางใหม่ของมอเตอร์เวย์ระหว่าง ก็เรียกว่าบางใหญ่และก็กาญจนบุรี ท่านผู้ชมครับแม่เมื่อพูดถึงเรื่องเส้นทางใหม่เส้นนี้ เรายังไม่เคยไปกันเลยก็ปรากฏว่า ค่อนข้างจะ ตื่นตาตื่นใจ เพราะถนนเส้นนี้สร้างใหม่นะฮะจากบางใหญ่ไปกาญจนบุรีเนี่ยใช้เวลาเดินทางไม่นาน เพราะเส้นทางสะดวกสบาย ผมก็เลยบอกว่าการที่มาเที่ยวครั้งนี้หรือมาดูงานครั้งนี้ค่อนข้างจะมีอะไรมากมายที่น่าจะสนใจ เรามาถึงพื้นที่เขตกาญจนบุรีแล้วครับ ท่านผู้ชมครับเรามาถึงที่นัดหมายกันไว้มาที่ รีสอร์ทของท่านพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์ และก็เป็นพื้นที่แหม่น่าสนใจมากเพราะว่าอากาศเย็นสบาย พวกเรานัดพบกันที่นี่และก็เป้าหมายก็คือจะไปที่ บ่อนน้ำพุร้อนฝั่งเมียนมา คณะพวกเราเตรียมแผนออกเดินทางครับเพื่อจะเดินทางไป ใช้เวลาอีกประมาณอย่างน้อยๆก่อนไม่น้อยกว่า1ชั่วโมงนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานเราได้มีโอกาสจะไปดูงานกันที่ บ่อนของเมียนมาฝั่งโน้นนะครับ เนื่องจากเราเดินทางไปอีกระยะประมาณสัก70กิโลเมตร ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับประมาณนั้นครับ ท่านผู้ชมครับผมอยากให้ท่านผู้ชมตามผมไปดูสิครับว่าเราไปแล้วมีอะไรบ้าง ท่านจะสังเกตครับ ด้านขวามือของเราเนี่ยฮะ ระยะทางจาก กาญจนบุรีเสร็จ70กิโลเมตร ด้านขวามือนี้เป็นที่ พื้นที่จอดรถให้กับนักท่องเที่ยวที่จะข้ามไปฝั่งโน้น เราก็เลยเห็นว่าโอ้พูดถึงกิจการที่นี่ไม่ธรรมดา เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวคาสิโนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆคนอยากไปพบอยากจะเห็นอยากจะดูอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับด่านนี้อยู่ฝั่งตอนนี้อยู่ฝั่งไทยอยู่นะครับ อีกสักช่วงหนึ่งเราก็จะบอกว่าข้ามไปละข้ามไปฝั่งเมียนมาท่านเห็นครับสภาพถนนจะต่างกันนะฮะนี่คือถนนฝั่งเมียนมาเป็นดินลูกรัง ยังไม่ได้พัฒนา เมียนมานั้นถือว่าเป็นประเทศหนึ่งในเอเชียเนี่ย การพัฒนายังถือว่ายังด้อยอยู่ แต่ว่าก็คงไม่ช้าแล้วครับ เรามาถึงที่ตรงนี้ก็เห็นสภาพพื้นที่ของฝั่งเมียนมา พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยง รัฐกะเหรี่ยงนี้อยู่ในเขตตะนาวศรีเรียกว่าเมืองทวาย ท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่แหละครับท่านผู้ชมครับเราให้ท่านผู้ชมดู ให้รู้ไปว่าการที่เรามาที่นี่แล้วเห็นอะไรอีกมากมาย แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมตามไปครับนี่คือรายการตำนานทันโลกให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันครับ เรากำลังเดินทางเข้าสู่พื้นที่ของ บ่อนที่กำลังพัฒนา เห็นบอกว่า บ่อนนี้สร้างมาก่อนที่มีโควิด แล้วก็ประสบปัญหาเรื่องโควิดก็เลยต้องหยุดชะงักไป คณะทีมงานพวกเราก็เข้าไปดูเพื่อจะรู้ว่ามันมีอะไรที่น่าจะสนใจเพราะมีทักนักลงทุนนายทุนทั้งหลายที่สนใจเรื่องการพนันหรือบ่อนคาสิโน เสียแทนครับเป็นผู้นำคณะพวกเราไป ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมข้ามมาฝั่งเมียนมา เขาเรียกว่าด่านพุน้ำร้อนในพื้นที่เขตจังหวัด กาญจนบุรี ผมข้ามมาที่นี่มาเจอ อาคารที่ก่อสร้าง เรียกบ่อนแลนด์มาร์คที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ย ที่เมียนมาฝั่งนี้ มันน่าจะคึกคัก เพราะว่า ขณะนี้ทั้งประเทศไทยก็จะมีนโยบายในการเปิดบ่อน รวมทั้งเมียนมาก็เปิดไว้แล้ว ผมว่านี่แหละครับ อีกส่วนหนึ่งด้านเศรษฐกิจ ในสังคมเราเนี่ยคงหนีไม่พ้นครับ ว่าบ่อนการพนันหรือ คาสิโนเนี่ยมันหนีไม่ออก ผมก็เลยได้มีโอกาสได้มาชมงานชิ้นนี้ นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ติดตามครับ ท่านผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าเรามาที่นี่ครั้งนี้ให้ถือว่ามาดูพื้นฐาน และการพัฒนา โดยเฉพาะบ่อนคาสิโนนั้นเนื่องจากประเทศไทยเรากำลังจะพิจารณาเรื่องการที่จะสร้าง บ่อนคาสิโนในพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งเรื่องราวต่างๆนั้นคงจะทราบกันอยู่แล้ว ท่านผู้ชมครับวันนั้นเสี่ยแทนและก็คณะก็ได้มาตรวจสอบพื้นที่ เนื่องจากว่ามีนักลงทุนที่ให้ความสนใจ อาคารหลังนี้สร้างมาแล้วผมไปดูสภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ย ต้องยอมรับว่า อาคารนี้มาตรฐาน อยู่บนเนินที่สวยงาม และบอกได้เลยว่าการก่อสร้างค่อนข้างแข็งแรงดีมาก นั่นแหละครับ ผมก็คิดว่าถ้ามีนักลงทุนไปลงทุนแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแน่นอน ผลต่างๆที่ออกมาคงจะพึงพอใจกับนักลงทุน เพราะพื้นที่นี้สงบเงียบอยู่ธรรมชาติ นี่ชาวกะเหรี่ยงครับ เป็นชุมชนชาวกะเหรี่ยง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็คงไม่น้อยนะครับ จะเห็นได้ว่านี่ครับชาวกะเหรี่ยงเขาจะอยู่ในบนดอยบนเขา อยู่ธรรมชาติ คนกลุ่มนี้เป็นคนที่เป็นกลุ่มที่นักต่อสู้ขยัน แล้วก็ต่อสู้กับงาน นับได้ว่าโดยเฉพาะแรงงานไทยเรานั้นก็คงจะไปอยู่ที่ประเทศไทยไม่ใช่น้อย ท่านสจสุเทพกับท่าน อุทธรเผ่าสมบูรณ์หรือเสียแทนเราก็ได้ศึกษาหาข้อมูลว่ารายละเอียดต่างๆ เพื่อจะชี้แจงให้กับนักลงทุนที่ควรมีความสนใจ อาคารผมเข้าไปแล้วค่อนข้างจะเรียกว่ามีครบถ้วน เจ้าหน้าที่ทหารของพื้นที่เขาจะดูแลอยู่นะฮะเพราะว่าเขาจะดูความปลอดภัยให้กับนักลงทุนหรือนักท่องเที่ยว ผมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความเชื่อมั่น เราอยู่มาพักเดียวครับแหม่ฝนมาเลยครับ เลยบอกว่าทุกคนบอกเอ้า เราได้ข้อมูลเป็นพอสมควรแล้วกลับกันเถอะเพราะฝนมาแล้ว เดี๋ยวออกไม่ได้ นี่คือสภาวะ การที่อยู่ในพื้นที่ของเมียนมา ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกได้รับเกียรติจาก เสียแทนหรือคุณอุทธรเผ่าสมบูรณ์ให้มาเป็นผู้สังเกตการร่วม ท่านผู้ชมครับติดตามรายการตำนานทันโลกครับ